สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวดาร์วินนูนเยสนั่นเองนะครับ ซึ่งร่างที่ผมจะมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นร่าง 101 นะครับ เป็นร่างบอลโลกนั่นเองนะครับผมสำหรับร่างนี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างจะเก่งเลยนะ ในเรื่องของเท้าเนี่ยก็เป็น 4-5 นะครับ พลังงานร่างนี้คือ 10 หลอดเต็มนะครับผม แล้วก็ท่าสกิล 4 ดาวนะ ถ้าไปเทียบกับร่างในส่วนของ UCL นะครับ กับ TOTY เนี่ยพลังงานจะเป็น 9 หลอดนะครับผม แล้วก็สำหรับ TOTY เนี่ยนะครับ สำหรับ TOTY เนี่ยมันจะเป็นท่าสกิล 3 ดาวนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่านูนเยส 101 นะครับ จะโหดขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ train เลยนะครับ ซึ่งมันมากับ skill boost เป็นกองหน้าตัวต่ำด้วยนะ ผมมองว่าน่าจะพิ้วๆน่าดูเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในโหมด Head to Head กันเลยนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมเตรียมตัวนะครับ เตรียมอะไหล่ไว้พร้อมแล้วนะครับ ก็จะเอาไปสุ่ม ตัวนักเตะไอคอนนะครับ OVR 111 นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม โอเคครับ เจอกับลิเวอร์พูลซะด้วยนะครับผม จะตั้งชื่อว่าแมนเชสเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย มาดูนะครับว่าทีมเขาจะตึงหรือเปล่านะครับผม OVR ผม 120 นะครับ มีการแหลกนิดหน่อยนะครับ OVR เขา 108 นะ ผมมองไม่ทันนะ เมื่อกี้มันแหลกนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ แต่ที่เห็นคือมีโรนัลโดนะครับผม โอเน็ตผมแหลกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมกลับมาละ เน็ตแหลกนิดหน่อยครับเมื่อกี้ กาตูโซ่มาครับ โอ้ กาตูโซ่ มันแหลกนิดหน่อยครับผม มาครับ โอเคครับ ลูดิเกอร์สวยงาม เพต้าไปครับ เพต้าลงมาช่วยเกมรับนะครับผม นูนเยสก็ลงมาช่วยเกมรับนะ นูนเยสนะครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับผม มันก็อาจจะมาลงมาช่วยเกมรับนิดนึงนะ เปิดมาครับ กัตตูโซ่เรียบร้อยครับผม crossing บอลสวยๆนะครับ จากนูนเยสนะครับผม นี่ครับ นูนเยสเปิดมาครับผม สวยๆเลยนะครับ ลูกนี้ โอเคครับ ก็นำมาก่อน 1-0 นะครับผม ในนาทีที่ 19 นะครับ เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแหลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาเอลเป้ลงมาช่วยเกมรับหน่อยนะครับ เตโอครับ เขาเปิดมาครับเปิดไหมเปิดมาครับผมเรียบร้อยครับ โอเคมาครับผม กาตูโซ่ไปครับ เพต้านะครับ อยากได้นุนเยสหม่งสักลูกนะครับผมไปครับนุนเยส วิ่งครับผมดูความเร็วครับ โอ้ชนกับกองหลังเขาไม่ไหวนะเมื่อกี้ มาครับนุนเยสลงมาช่วยเกมรับครับผม เบนาโดครับ โอเคครับผมไม่ออกนะ โอเคครับมาที่เพต้าครับ เพต้าซิปไปให้กาตูโซ่ครับผมแล้วลูกนี้เหมือนจะได้ลูกที่2นะครับผม ต้องยิงไปก่อนครับนุนเยสไม่มาครับเมื่อกี้ โอ้โหกาตูโซ่จะได้3ลูกติดไหมครับเนี่ยแฮตทริกหรือเปล่าครับ โอเคครับนาทีที่39นะครับ40แล้วนะครับผม เบนาโดแดงแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ก็แดงแล้วนะครับผม เอ้ยเน็ต ping ครับเน็ต ping โอเคครับ โอเคครับเซฟได้อยู่ครับผม ผมกลัวเน็ตหลุดมากเลยนะครับตอนนี้ เน็ตไม่ค่อยโอเคเลยนะครับผม โอ้โหเกือบครับเมื่อกี้ดีนะครับโกยังเซฟอยู่นะครับผม มาเปิดมงอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับผมแล้วก็จบไปนะครับครึ่งแรก 2-0 นะครับผมโดยกาตูโซ่ครับ นูนเยสยังไม่ได้ยิงเลยนะครับได้แอสซิสต์ไปลูกหนึ่งนะครับผม นูนเยสตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับผมหลังจากผ่านครึ่งแรกมาตอนนี้เหลืองแล้วนะครับ ลงมาครับเตโอ โอเคครับผมโอ้โหเตโอเบียดไม่ไหวครับโดนเปิดมาครับ โอเคครับผม โอเคครับยังเซฟได้อยู่ครับผม โอ้เมื่อกี้กดพลาดครับ กดพลาดครับเมื่อกี้ เป็นบอลทุ่มของฝั่งตรงข้ามนะครับผม ซาร่าครับ เปเล่ครับผม โอเคครับยังเซฟได้อยู่นะครับ ไปครับ มาชิชิโอครับ เอ็มบัปเป้มาครับโอ้โหโดนเบียดครับเอ็มบัปเป้ น่าจะต้องเปลี่ยนเลอาลงมาแทนนะครับ มาครับมาชิชิโอครับเบนาโดครับผม มาที่นุนเยสครับ โอ้โหนุนเยส โอเคครับยังไปต่อได้ครับผมนุนเยสเปิดบอลมาลูกนี้ครับกาตูโซ่นะครับ แฮตทริกไปเลยครับผมกาตูโซ่ครับ โหกาตูโซ่วันนี้มาจัดเลยนะครับไม่ให้นุนเยสยิงเลยนะครับผม แต่ผมมองว่านูนเยสมันรู้สึกแบบหน่วงๆยังไงไม่รู้นะ รู้สึกไม่ค่อยพิ้วตามที่ผมคิดเอาไว้เลยนะครับ เอาจริงๆ skill boost กองหน้าตัวต่ำน่าจะพิ้วกว่านี้นะ อันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่านูนเยสจะได้ยิงสักลูกหรือเปล่านะครับ มาครับเลอาครับ บีบนะครับเตโอ โอเคครับออกมาครับ ฝั่งตรงข้ามได้ทุ่มนะครับผม มาที่เปเล่ครับ โอเคครับเตโอ กาตูโซ่แดงแล้วนะครับผม นูนเยสก็แดงแล้วเหมือนกันครับ มาครับนูนเยสเลี้ยงมาครับผม ลูกนี้ครับเลี้ยงไปยิงเลยนะครับผม 4-0 ครับ นูนเยสยิงไปนาทีที่ 80 นั่นเองนะครับผม ก็ในคลิปนี้ไม่น่าจะได้เห็นนูนเยสหม่งนะ จริงๆอยากเห็นนูนเยสหม่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะหม่งดีหรือเปล่านะสำหรับร่างนี้นะครับ กุลิตลงมาแทนกาตูโซ่แล้วนะครับผม เลอาครับ เลอาลงมาช่วยเกมรับนะครับผม เตโอไม่ค่อยลงเลยนะครับ โดนเปิดมาครับ โอเคครับผมยังหม่งออกไปได้อยู่นะครับ มาครับแบร์นาโดนะครับ ไปที่ดาวินนูนเยสครับ เซจิโอรามอสมาครับ โอ้โหกระแทกไปทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะผมไม่น่าจะได้ยิงแล้วนะครับ โอเคครับผมหมดเวลาไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อที่เกมที่2ดีกว่านะครับผม เกมนี้ได้ยิงไปลูกหนึ่งนะครับสำหรับดาวินนูนเยสนะครับ มาผมมาต่อที่เกมที่2กันเลยนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะได้ยิงเยอะหรือเปล่านะครับผม ครับเจอกับแมนยูด้วยนะครับผม นะครับแมนยูมาในแผน 4-3-3 Attack นะครับผม แผนเดียวกันกับเราเลยนะครับ มาครับแมนยูเปิดบอลก่อนนะครับผม มาครับโรดิโก้ครับ โรดิโก้มาครับผม เฮ้ยเคน โอ้โหโรดิโก้ครับลูกนี้ไม่น่าเข้าเลยนะครับผม โอ้โหโดนเปิดตั้งแต่5นาทีแรกเลยนะครับ โหดูลูกนี้นะครับ คือแบบไม่น่าเข้าจริงๆนะครับผม แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามเน็ตหลุดไปแล้วนะครับผม มาครับ ก็เล่นกับบอทไปเลยนะครับ นุนเยสมาครับผม อาราบาครับ ชไวนี่ครับ โห ชไวนี่ตามมาครับ เซอร์จิโอ รามอสครับผม โอ้โห เบร์นาโดครับ ตามกาตูโซ่ไปครับผม มาครับ ได้บอลมาครับ โอเคครับ กาตูโซ่ครับ ไปครับผม โอ้โห เขาเล่นหลัง โอเคครับผม ได้ยิงไปครับ โอ้โห เกมรับเขาแน่นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับ ยิงด้วยซ้ายไปครับผม สวยๆครับลูกนี้ ตอนนี้ก็สกอร์ 1-1 อยู่นะครับ มาครับผม กาตูโซ่ครับ ส่งมาให้โกเมสครับ กาตูโซ่ครับ ยังไงครับลูกนี้ ผ่านเตโอไปได้ครับ โกเมสเปิดมาครับผม แฮร์รี่เคนมงครับผม โอ้โห บอทตึงมากนะครับ ลูกนี้โดนบอทเปิดไปเลยครับ แฮร์รี่เคน 109 นะครับ โอ้เปิดมามงอย่างสวยเลยนะครับ ลูกนี้ และคือเกมรับผมโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวต้องตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับ โอ้โห เกมนี้ เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ นุนเยสครับ นุนเยสยังไงครับ โอเคครับ แย่งมาได้อยู่นะครับ ต้องตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับ แต่เล่นง่ายๆหน่อยนะครับ โอ้โห ยิงไม่ได้เลยนะครับ เกมรับเขาเหนียวมากนะครับผม โอ้โห หมดเวลาไปก่อนนะครับผม โดนนำไป 2-1 นะครับ มาดูกันว่าครึ่งหลังเราจะตีนำได้หรือเปล่านะครับ นูนเยสตอนนี้แดงแล้วนะครับผม โอ้โห บอลไปโดนฝั่งข้ามครับ โอ้บอทเขาตึงมากเลยนะครับเนี่ย เขาส่งบอลไม่พลาดเลยนะครับ เหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้หรืออะไรยังไงครับ อ๋อเป็นฟาวล์นะครับฝั่งเราทำฟาวล์นะครับ ยังไงครับ โอเคครับบอลมาเข้าเท้าลูดิเกอร์ครับ แต่ว่าส่งไปให้ฝั่งข้ามเฉยเลยนะครับ โอเคครับเหมือนจะเป็นฟาวล์อีกแล้วนะครับ โอ้ตีเสมอยากแล้วนะครับตอนนี้ เวลาก็เดินอยู่นะครับ ไป60กว่านาทีแล้วนะครับผม โอเคครับส่งบอลมาที่เอ็มบัปเป้ครับ ไปเพต้าครับจังหวะนี้วิ่งยาวๆนะครับผม โอ้โหอาราบาเร็วมากนะครับ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เลยนะครับผม ลูกเมื่อกี้จริงๆน่าจะได้แล้วนะครับ แต่พลาดไปเฉยเลยนะครับ โอเคครับมาที่เพต้านะครับผม ส่งไปให้ประธานเป้ครับ ยิงไปนะครับผมโอ้โหติดโกเมสครับ โอ้โหบอทช่างตึงจริงๆนะครับผม สงสัยจะจบ 2-0 ให้ 2-1 แล้วนะครับ โอ้เป็นบอลทุ่มของฝั่งตรงข้ามอีกนะครับผม โอ้โห โอ้โหแล้วเปิดโหม่งอีกแล้วครับ โอเคครับทด4นาทีครับต้องเอาให้ได้ครับ เอ็มบัปเป้วิ่งมาครับผม ตรงนี้อาราบายังไงครับ โอเคครับผมประธานเป้ยิงไปให้ครับผมลูกนี้ ไม่งั้นโดนบอทนำนะครับผม โอเคครับน่าจะจบที่ 2-2 นะเกมนี้นะครับ โอเคครับผมจบตรงนี้ครับ ก็จบลงไปด้วยสกอร์ 2-2 นะครับผมในเกมนี้นะ โอเคครับผมก็นุนเยสนะครับได้ยิงไปลูกหนึ่งนะครับผมนาทีที่ 17 นะครับแล้วก็ประธานเป้ยิงไปตอนนาที 90 นะครับผม แล้วก็ครองบอล 50% ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เราส่งแม่นกว่า 1% นะครับส่งแม่น 93% นะครับฝั่งตรงข้ามส่งแม่น 92% เลยนะครับผมแล้วก็เราทำฟาวล์ไป 2 ครั้งนะครับผม โอเคครับผมก็ถามถึงความรู้สึกนะครับผมก็มองว่ามันก็ โอเคอยู่นะครับในเรื่องการยิงเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ความพลิ้วนะความว่องไวอะผมมองว่ามันดูติดๆขัดๆยังไงไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรืออะไรยังไงนะครับผมมองว่านะครับใน skill boost กองหน้าตัวต่ำเนี่ยน่าจะแบบพลิ้วกว่านี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องการโหม่งนะครับในคลิปนี้คือไม่ได้โหม่งเลยนะครับผมไม่มีโอกาสที่จะได้โหม่งเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น work rate เป็นสูงๆนะครับมันเลยลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทำให้มัน stamina หมดไวนะก็คือหลอดแดงไวนั่นเองนะครับผม ถามว่า stamina 10 หลอดอยู่ได้นานไหมนะครับสำหรับตัวผมที่เล่นมาเมื่อกี้2เกมนะครับก็รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้นานมากนักนะครับผมที่บอกว่าด้วยความว่ามันลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับผม แต่ก็ถามว่ายิงดีไหมนะครับก็ยิงดีอยู่นะครับผม โอเคครับโดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมนะ โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับการรีวิวดาร์วิน นูนเยสนะครับผมโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครกดติดตามแล้วนะครับและยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
Why they wanna move like that? Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play?